บอกไว้เลยนะคะว่าคันนี้หายากมากๆค่ะ ที่ได้สภาพสวยเนี้ยแบบนี้แถมเลขไมล์น้อยมากๆ ตูนกล้าการันตีเลยนะคะ ว่าเลขไมล์น้อยที่สุดแล้วค่ะ กับ E200 Cabriolet Facelift นะคะ คันนี้เป็นสีดำสุดสวยค่ะสำหรับรุ่น Cabriolet นะคะ special มาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วรถเปิดประทุนจะไปได้แค่ 2 ที่นั่งค่ะ แต่คันนี้ไปได้2บวก2ที่นั่งไปเต็มที่ได้ 4 คนสบาย ๆ เลยทีเดียวค่ะ แถมมีรูปทรงที่สวยมาก ๆ เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นตัว Facelift ของตัว E200 Cabriolet ค่ะสำหรับหน้าตาด้านหน้าคันนี้นะคะ หล่อมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นดาวกระจกดีไซน์ใหม่ ชุดแต่งด้านหน้าก็จะเป็นของตัว AMG ตัวท็อปเลยนะคะ เส้นสายต่างๆ ก็มีความคมสวยมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ และสำหรับไฟหน้าเป็นระบบ Intelligent Light System ด้วยนะคะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะค่ะส่องสว่างได้ดีมากๆ Cornering Light เลี้ยวตามพวงมาลัยได้ แล้วก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้อีกด้วยนะคะสำหรับล้อคันนี้เป็นล้อ multi-spoke ขนาด 18 นิ้วค่ะ ลายจะเป็นลายดาว 5 ก้านคู่นะคะ แล้วก็คาลิเปอร์เบรกของ Mercedes-Benz พร้อมจานเบรก AMG มาให้แล้วค่ะ และด้านบนคันนี้เวลาเราปิดประทุนอยู่นะคะ ก็คือใช้ความเร็วประมาณ 20 วินาทีค่ะ ด้านบนจะเป็นหลังคา soft top หรือว่าตัวผ้าใบสีดำนั่นเองนะคะหรูหราคลาสสิกเหมาะกับตัวรถ Mercedes-Benz มาก ๆ เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้ราคาเพียงแค่ 1,790,000 บาท ไม่ถึง 2 ล้านบาท ได้ขับรถเปิดประทุนสุดหรูคันนี้แล้วค่ะ อย่ารอช้ารีบสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขาย add ไลน์มาได้เลยนะคะ และสำหรับด้านท้ายรถค่ะ รุ่นนี้เป็นตัว E200 ตัว Facelift นะคะ เพราะฉะนั้นไฟท้ายเป็นแบบเส้น LED สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ เวลาเราจอดแบบเปิดประทุนอยู่แบบนี้นะคะ ก็สวยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยทีเดียวค่ะ body สรีระตัวรถคันนี้ก็คือเป็น E-Class เลยนะคะ ไซส์ขนาดกลาง ด้านล่างก็จะเป็นตัว diffuser ของตัว AMG นั่นเองค่ะ และฝาท้ายของเขานะคะ นอกจากไฟท้ายที่เป็นตัว LED แล้วค่ะ ก็จะมีไฟในส่วนของตัวฝากระโปรงด้วย เวลาที่เราเปิดฝาท้ายนะคะนี่เลยค่ะ ด้านท้ายนี้นะคะ ตัว Cabriolet เขาอาจจะไม่ได้มีพื้นที่เยอะในการเก็บของนะคะ เพราะว่าเขามีตัวที่เก็บหลังคาอยู่นั่นเองค่ะทำให้พื้นที่ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็สามารถใส่ของได้นะคะ และสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบค่ะ ขนาดอยู่ที่ 2,000 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้า 184 แรงม้า ได้เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะคะ ถือว่าคันนี้ทำได้ดีในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็การประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ย้ำเลยนะคะว่าคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆ เฉลี่ยแล้วเขาใช้งานมาแค่ไม่ถึง 5,000 โลต่อปีเลยค่ะ ถือว่าได้ทั้งรถที่สวยเลขไมล์น้อย ราคาไม่ถึง 2 ล้านบาท ใครกำลังตามหาอยู่ตูนบอกเลยนะคะว่ารีบด่วนเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจคันอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเรา www.benk.com เรามีสต็อกคันอื่นๆ ให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ ถึงเวลาสำหรับด้านในแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เปิดประทุนอยู่แบบนี้นะคะ ชิลมากๆเลยทีเดียวค่ะ และด้านในคันนี้นะคะ จะเป็นโทนสีดำค่ะ รถสปอร์ตสีดำแบบนี้นะคะ สปอร์ตมากๆเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะ การันตีเลยนะคะ นี่ให้ดู detail เลยค่ะว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ สวยเนียบมากๆเลยค่ะ ปีกเบาะนะคะจะมีขนาดใหญ่ค่ะ รวมถึงหัวหมอนที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ตัวเบาะเขาเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่เบาะซ้ายขวาด้านหน้าเลยค่ะ ปรับได้แล้วก็บันทึกตำแหน่งที่นั่งได้ถึง 3 ที่เลยทีเดียวนะคะ และด้านหน้าคอนโซลคันนี้ค่ะ นี่บอกเลยนะคะว่าสวยมากเลยทีเดียวค่ะ หน้าจอเป็นดีไซน์แบบใหม่เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ เป็นจอแบบ Comand Online ด้วยค่ะ สังเกตเลยนะคะว่าเป็นแบบจอสีแล้วก็มีสัญลักษณ์รูปโลกอยู่แบบนี้เลยค่ะ ดูได้ทั้ง Navigation ต่อกับสมาร์ทโฟนได้ รวมถึงเป็นกล้องถอยหลังก็คือโชว์ที่หน้าจอตรงนี้เลยค่ะ ตัวแอร์เขาเป็นแบบ 2 โซนค่ะ ปรับแยกซ้ายขวาเลยนะคะ โชว์เป็นตัวดิจิตอลแบบนี้ด้วยค่ะ พร้อมกับพื้นที่คอนโซลตรงนี้ค่ะ นี่สังเกตเลยนะคะว่ามีทั้งที่ใส่แก้วน้ำ มีทั้งที่เก็บของต่างๆ มีตัวแถบบังปิดให้เป็นระเบียบมากๆเลยทีเดียวค่ะ พวงมาลัยค่ะ เป็นตัว AMG Multi Function นะคะ แบบ 3 ก้านท้ายตัดนั่นเอง เกียร์จะอยู่ที่คอพวงมาลัยทางด้านขวามือค่ะ แล้วก็มีตัว Paddle Shift ให้ รวมถึง Speed Limit แล้วก็ Cruise Control นะคะ มีให้ครบเลยทีเดียว แดชบอร์ดคนขับก็คือเป็นทางดิจิตอลแล้วก็ Analog Mix กันค่ะ ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตำแหน่งผู้ขับขี่ก็คือกำลังดีเลยทีเดียวค่ะ และตัวหลังคาของเขาที่เห็นเปิดประทุนอยู่แบบนี้นะคะสวิตช์ control อยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่เพียงแค่เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะมีปุ่มไอคอนตรงนี้เลยค่ะ ทั้งกดเปิดกดปิดหรือว่ากดกระจกคู่นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ แถมตรงด้านหลังนี้นะคะ เขามีในส่วนของตัวที่ป้องกันไม่ให้ลมตีเข้าด้วยค่ะ ปุ่ม control ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เพียงแค่กดไปค่ะ นี่ด้านหลังก็จะยกขึ้นแบบนี้เลยค่ะทำให้ลมไม่ตีเข้าห้องผู้โดยสารสิ่งของไม่ปลิว ผมไม่ปลิวสบายมากเลยค่ะ และขึ้นที่ด้านหลังให้ดูค่ะ ว่าด้านหลังสามารถนั่งได้อีก 2 ที่เลยนะคะคันนี้เป็นรถแบบ2+2 ที่นั่งค่ะ และความเป็น Cabriolet นะคะ ไม่ว่าจะนั่งอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังก็คือได้รับอรรถรสของตัวรถเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ หรือจะดึงที่พักมือตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือตัวม่านที่บังไม่ให้ลมตีเข้ามาอย่างที่ตูนกดด้านหน้านั่นเองค่ะ ด้านหลังก็มีช่องแอร์ให้นะคะ ถือว่าสะดวกสบายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ ย้ำเลยนะคะว่าคันนี้ราคาไม่ถึง 2 ล้านบาทค่ะ คุณก็ได้ขับรถเปิดประทุนสุดหรูคันนี้ได้แล้ว สรุปเลยนะคะสำหรับ E200 Cabriolet AMG Facelift คันนี้เป็นรถปี 2013 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 64,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยมากๆ หารเฉลี่ยให้คันนี้ใช้งานมาปีละแค่ 5,000 โลเท่านั้นค่ะ กับราคาที่สุดพิเศษมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 1,700,000 กับอีก 90,000 บาทเท่านั้นเลยค่ะ ได้ค่ะเปิดประทุนในราคาไม่ถึง 2 ล้านบาทต้องรีบด่วนเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ